สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้เนี่ยเป็นตอนพิเศษสุดๆ เพราะว่ามีสาวสวยมานั่งข้างๆ เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะฮะแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะลูกปลาค่ะ
ครับผมน่าจะรู้จักกันดีเนาะหลายๆคนรู้จักกันดีกับน้องลูกปลานะฮะมีคอนเซปต์ว่า
อ๋อ โสดค่ะ
โสดค่ะนะครับโอเคลูกปลาโสดนะฮะถามนิดนึงคือน้องลูกปลาเนี่ยก็มีทำเพจด้วย
ก็เป็นเพจของหนูเองค่ะไว้แบบลงรูปลงวิดีโออะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือในเรื่องของการทำวิดีโอใช่ไหมนะฮะเห็นบอกว่ามีคำถาม
อยากถามพี่ใหญ่ว่าถ้าอยากทำวิดีโอแบบที่จะลงเพจเนี่ยหนูควรจะเริ่มยังไงดีคะ
อืม ครับผมง่ายๆเนี่ยอย่างแรกเองคงต้องดูก่อนว่าวิดีโอของเราเนี่ยเราต้องการวิดีโอออกมาในรูปแบบแบบไหนนะครับจะเป็นการแบบถือแล้วก็เดินคุยหรือว่าจะเป็นการวางกล้องแล้วก็นั่งคุยกันแบบนี้นะฮะหรือว่าบางทีเราจะออกไปถ่ายข้างนอกบ้างเพราะว่าเรื่องของคอนเซปต์วิดีโอเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
อืม อื
นะครับทีนี้เองเนี่ยอย่างของน้องลูกปลาเนี่ยนะฮะพี่เชื่อว่าน้องลูกปลาคงไม่ได้ใช้ตัวกล้องตัวใหญ่ๆอยากได้อะไรเล็กๆนะฮะ
ม ใช่แบบเบาๆพกในงานอะไรเงี้ย
ครับ ปกติตอนนี้ใช้กล้องตัวไหนอยู่
ไอ้ห้าพันหนึ่ง
หรือถ้าบอกว่าอยากได้แบบความคล่องตัวเนี่ยพี่อยากแนะนำตัวนี้ก็ได้ Sony RX หนึ่งร้อย
อืม
นะฮะ RX หนึ่งร้อยเนี่ยจะเป็นกล้องที่ตัวเล็กพกพาง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะกางหน้าจอขึ้นมาเซลฟี่ได้
อืมก็คือถ่ายเซลฟี่ได้ด้วย
ใช่ถ่ายเซลฟี่ได้ด้วยหรือว่าอย่างบางทีเราจะนั่งทำไลฟ์นะฮะหรือว่านั่งรีวิวเราก็กางขาตั้งแบบนี้แล้วเราก็นั่งคุยได้แล้วแค่นี้เลย
อุ้ยง่าย
ลูกปลาค่ะโสดค่ะซึ่งมันก็จะให้ความสะดวกนะครับหรืออย่างบางทีเนี่ยเราไปตามคาเฟ่แบบนี้นะฮะเราก็สามารถตั้งกล้องตัวนี้แล้วก็ถ่ายได้แล้วชาวบ้านไม่แตกตื่นด้วย
อืม อืมเพราะมันไม่ได้ดูใหญ่มากเนอะ
คือถ้าคนจะแตก ใช่มันไม่ได้ดูใหญ่มากอันนี้จะเป็นตัว Sony RX หนึ่งร้อยนะครับเป็นไงรู้สึกว่า
อืม หนูว่ามันเบา คือหนูว่าผู้หญิงที่แบบถ่ายแบบเอ๊ะอะไรเงี้ยได้
อืมใช่นะฮะ
ไม่รู้สึกต่อให้มีขาตั้งก็ไม่รู้สึกว่าหนักเท่าไหร่
ใช่แล้วก็ขาตั้งเนี่ยมันรวบมาอย่างเงี้ยหมุนมาข้างหน้าโอเคเราก็ถือแล้วเราก็เดินถ่ายอย่างนี้ได้เลยืนะครับรวมถึงว่าตัวเนี้ยมันมีปุ่มด้วย
อ ม
อืมนะฮะ
อ๋อปุ่มกดแบบ snap อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ก็คือเราสามารถจะกดถ่ายภาพได้แล้วก็กด
อืม
Movie Record ได้ซูมเข้าซูมออกได้ด้วย
โอ้ยดี
สั่งงานจากตัวกล้องตรงนี้ได้นะครับก็สะดวกดีสำหรับ Sony RX หนึ่งร้อย หรือว่าถ้าบอกว่าอยากจะจริงจังมากขึ้นนะครับถ่ายงานวิดีโอซีเรียสขึ้นมาหน่อยอยากได้แบบเป็นกล้องที่มันเปลี่ยนเลนส์ได้ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย Sony เอ หกพันสี่ นะครับก็จะเป็นกล้อง mirrorless สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ตามลักษณะของงานที่เราใช้ได้อย่างบางทีประเภทแบบไปตามคาเฟ่เราอยากจะถ่ายวิดีโอรีวิวอาหารสวยๆอะไรเงี้ย
อืม
ลูกปลาก็สามารถที่จะใส่เป็นพวกเลนส์ macro เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอออกมาสวยๆนะครับหรืออย่างบางทีเราอยากได้ภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอ
ก็ใส่กล้องที่แบบ F ต่ำๆอืม
ใช้ตัวเลนส์ที่อ่ะ F ต่ำๆนะฮะตัวเลขน้อยๆรูรับแสงก็จะกว้าง ก็จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้
แบบเป็นโบเก้สาวๆชอบอะไรอย่างงี้
ง่ายขึ้น ใช่นะฮะก็สามารถถ่าย bokeh วิ่งวิ่งอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมหนึ่งเนี่ยนะฮะที่แนะนำก็คือในเรื่องของพวกขาตั้งพวกนี้ เพราะว่าถ้าเราจะถ่ายงานวิดีโอเนี่ยแล้วเราไม่มีขาตั้งกล้องเนี่ยมันจะลำบาก
อืม
เพราะว่าโอกาส
เพราะมันจะสั่นใช่ไหมคะ
ใช่โอกาสที่ภาพภาพมันจะนิ่งเนี่ยมันจะน้อยมากถึงแม้ว่ากล้องจะมีระบบการสั่นช่วยก็ตาม
อืม
ซึ่งอย่างพวก grip พวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้งานของเราง่ายขึ้น แล้วก็เวลาถืออย่างถือทำ Vlog เราก็สามารถที่จะชูขึ้นมาแล้วก็ ตั้งท่าถ่ายแบบนี้ได้เลยนะครับยืนคุยได้ก็สะดวกมากขึ้น
อืม
ทีนี้เวลาที่ถ่ายวิดีโออย่างลูกปลาทำวิดีโอเนี่ยปกติมีขั้นตอนยังไงบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่
หนูก็จะ
หรือว่าเลือกคาเฟ่ก่อน <laughs>
คือหนูก็จะคิดว่าหนูจะทำอะไรทีนี้ก็จะเลือกว่าแบบใช้เลนส์อะไรแล้วก็
อือฮึ ครับ
ขาตั้งกล้องแบบไหนหนูจะไม่มีขาแบบนี้จะมีแต่ขาแบบว่าที่พี่ใหญ่ตั้งกล้องได้เลยค่ะ
อ่าอ่าเป็น tripod ไปเลยใช่
เป็นที่บ้านใช่แต่ถ้าแบบออกข้างนอกเราก็คงต้องถือกล้องเพียวๆเลย
อืม
ซึ่งมันก็สั่นเหมือนกัน
ใช่ ก็ไอ้ขาเนี้ยมันก็จะช่วยชีวิตเราได้เวลาที่เราไปนอกสถานที่มันตัวเล็ก ๆ แล้วมันดูไม่แตกตื่นอะนะฮะทีนี้อีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะทำวิดีโอให้
ใช่
work นะครับพี่อยากแนะนำเรื่องของการทำ storyboard การทำ storyboard ก็คือการเตรียมเนื้อเรื่องเราไปก่อน
ยังไงคะ
ว่า
อืม
เราอยากจะเล่าเรื่องอะไรในวิดีโอนี้ นะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเวลาที่เราไปถ่ายวิดีโอเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ่ายไปเรื่อยเจออะไรสวยเจออะไรกิ๊บเก๋ฉัน
อืม ก็จะแบบเละเทะไป
ใช่แล้วพอกลับมาเนี่ยเวลาที่เราตัดต่อเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะเอาอันไหนเริ่มก่อนจะเล่าเรื่องยังไงดีหรือว่า
อืม อ๋ออุ้ยหนูเคยประสบปัญหานี้
ใช่หรือว่าบางทีวิดีโอของเราเนี่ยมันไม่น่าดูอ่ะมันไม่น่าสนใจดูทีสองทีดูไปสักครึ่งตอนสิบห้าวิสามสิบวิเบื่อละไม่เอาละคนดูไม่ได้อยากติดตามต่อนะครับพี่อยากแนะนำว่าลองทำ
อืม
storyboard
อืม
storyboard เนี่ยจะเป็นตัวพล็อตคร่าวๆของวิดีโอของเราว่าวิดีโอของเราเนี่ยอยากจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง อย่างเช่นบอกว่าอ่ะน้องลูกปลามาร้านคาเฟ่นะครับอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เราเปิดวิดีโอขึ้นมาต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ที่ไหน
อืม อืม
เราจะทำอะไรนะครับหรือว่าที่เนี่ยมันมีไฮไลท์มันมีจุดเด่นอะไร ซึ่งพวกนี้เอามาใส่อยู่ใน storyboard ได้
อื
อย่างเช่นเวลาที่เราไปคาเฟ่นะครับอย่างแรก
ม
ง่ายๆเลยนะฮะมุกหากินที่บอกได้ว่าเอ้ยตอนนี้เราถ่ายจากคาเฟ่ที่ไหนแล้วก็ไปถ่ายป้ายร้านเลย
อ๋อเป็น insert เหรอคะ
ใช่เป็น insert นะฮะคือเหมือนกับอ่ะเรายืนอยู่หน้าร้านเราถ่ายป้ายร้านแล้วก็ถ่ายตัวเราอ่ะบอกไม้โบกมือนิดนึงแล้วเราก็เดินเข้าร้านมันก็จะเป็นช็อตแบบเปิดตัวแล้วเปิดว่าวิดีโอตอนนี้อยู่ที่ไหน
อืม
นะครับทีนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บร้านขายอะไรนะฮะเราก็มาถ่ายดูว่าเป็นร้านแนวไหน นะครับเป็นร้านขายพิซซ่าเป็นร้านขายกาแฟเป็นร้านประเภทแบบ bistro อะไรพวกนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่าเรื่องยังไงต่อ
อืม
นะฮะมันจะปูเรื่องไปแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่จะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตคืออย่างบางคนเนี่ยน้องลูกปลาเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเราจะลากกันยาวๆ ใช่ไหม
ใช
เราจะถ่ายวิดีโอแล้วเราก็พูดไปเลยห้านาทีสิบนาทีแต่สังเกตพวกภาพยนตร์เนี่ยนะครับหรือว่างานวิดีโอที่เป็นลักษณะของมืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่ได้ถ่ายกันยาวๆถ่ายกันแบบประเภทฟุตหนึ่งก็สองนาทีสามนาทีแล้วก็จะเปลี่ยนซีน
่ มันก็ไปตัดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่เพราะว่าถ้าเราแช่ซีนยาวๆเนี่ยคนดูก็จะเริ่มเมื่อไหร่จะเปลี่ยนซีนสักทีอะไรแบบนี้
ๆอืม
โอเคเรามีเปิดเรื่องแล้วเรามี activity ว่าเราจะมาทำอะไรตอนจังหวะที่ว่าเป็น activity เนี่ยเราอาจจะปูเรื่องไว้นิดหนึ่งว่า peak ที่สุดของวิดีโอเราจุดไคลแม็กซ์หรือว่าไฮไลท์ของวิดีโอเราเนี่ยมันคืออะไรอย่างเช่นบอกว่าอ่ะวันนี้ลูกปลาจะมาชิมชีสเค้กสุดยอดอร่อยอลังการอะไรประมาณนี้คนดูก็จะอยากดูแล้วแต่ระหว่างเนี้ยเรายังไม่เปิดชีสเค้กขึ้นมาให้เขาดู
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมเพราะชีสเค้กมันคือไคลแม็กซ์ของเรา
เหมือนเราเกริ่นเกริ่นก่อน
ใช่เราเกินเกินก่อนแล้วเราก็อ่ะพาแนะนำร้านอะไรประมาณนี้ก่อนนะฮะเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาถึงเอาละค่ะนี่ค่ะคือชีสเค้กสุดอร่อยอลังการ
อันนี้พี่ใหญ่แบบเหมือนเป็นแบบว่าบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ พาชิม
<laughs> นะพาชิมพาชิมนะครับก็แนะนำให้คือแบบเนี้ยเราก็จะมาถึงไคลแม็กซ์ของเราโอเคเราโชว์ชีสเค้กอะไรเรียบร้อยทำหน้าสวยๆทานชีสเค้กแล้ว
อืม
เราก็ปิดวิดีโอก็อาจจะมีแบบสรุปหรือว่าเราอาจจะทิ้งไว้นิดนึงว่าตอนหน้านะคะเดี๋ยวเรามา ชมกันว่าลูกปลาจะพาไปร้านเด็ดๆที่ไหนอีกอะไรแบบ
แบบว่าให้เขาติดตามต่อไป
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
อืม
storyboard ของเราก็จะมีว่าเราจะเปิดเรื่องยังไงนะฮะ เราจะทำอะไรบ้างนะครับกิจกรรมที่เราทำมีอะไรไคลแม็กซ์ของเรามีอะไรอะไรคือไฮไลท์ของเราแล้วก็ปิดตอนจบอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำวิดีโอคร่าวๆครับ
พี่ใหญ่คะถ้าแบบอยากตั้งค่าวิดีโอเนี่ยหนูอยากตั้งค่าแบบให้มันแบบ สวย smooth อะไรอย่างเงี้ยควรจะตั้งค่ายังไงดีคะ
อืม คือโดยปกติเนี่ยตัวกล้องเนี่ยนะฮะถ้าลูกปลาใช้เพราะลูกปลาใช้ตัว
แสงอะไรอย่างเงี้ย
Sony เอ ห้าพันหนึ่ง อยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นตัว Sony RX ร้อย แบบเนี้ยเราสามารถที่จะเปิดเป็นโหมด auto แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เลย
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ต้องปรับอะไรละ ง่ายมากแค่กดถ่าย Record กล้องก็บันทึกวิดีโอออกมาให้ค่อนข้างดี แต่ถ้าบอกว่าอยากจะตั้งอะไรจริงจังมากกว่านั้นนะครับพี่อยากแนะนำว่าตัวกล้องเนี่ยของ
อืม
Sony เขาสามารถจะตั้งเป็นโหมดพวก พี เอส เอ เอ็ม ตอนถ่ายวิดีโอได้เหมือนกับ
อืม
การถ่ายภาพนิ่งเลย ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเนี่ยโดยปกติพี่ใหญ่แนะนำให้ตั้งเป็นโหมด manual เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับเราตั้งเป็นโหมด manual ของวิดีโอ ตัวกล้องเนี่ยเราจะสามารถควบคุม speed shutter กับรูรับแสงได้
อืม
ซึ่ง speed shutter เนี่ยโดยปกติเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเราจะต้องดู frame rate ลูกปลาเข้าใจ frame rate ไหมเอ่ย
เข้าใจ
นะฮะ frame rate ก็คือจำนวนภาพต่อวินาทีนะฮะซึ่งโดยปกติที่เราใช้กันเนี่ยเราก็จะใช้กันอยู่ไม่ สามสิบ เฟรมก็เป็น หกสิบ เฟรม หรือว่าอาจจะเป็น ยี่สิบห้า เฟรม หรือ ห้าสิบ เฟรม per sec เราก็ดูว่าไอ้จำนวน frame rate ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ frame rate เท่าไหร่ แล้ว speed shutter ที่จะใช้เราคูณด้วย สอง อย่างเช่นบอกว่าลูกปลาใช้
อืม
frame rate ที่ ห้าสิบ เฟรม per sec นะฮะถ่ายวิดีโอเราต้องการคุณภาพละเอียดหน่อย คุณภาพดีๆ ขอ frame rate เยอะหน่อย ก็เป็น ห้าสิบ เฟรม per sec แบบนี้ speed shutter ที่ลูกปลาจะใช้จะอยู่ที่ หนึ่งส่วนร้อย ไม่งงเนาะนะฮะเราก็ตั้งค่าตัวกล้องในโหมดของวิดีโอให้เป็น
ไม่งง
manual เป็นตัว M แล้วเราก็หมุน speed shutter ให้มันเป็น หนึ่งส่วนร้อย
อืม
เขาจะเป็นค่าความเร็วชัตเตอร์ที่สวยที่สุดสำหรับการถ่ายวิดีโอ คือโดยปกติ frame rate คูณสองเนี่ยมันจะเป็น speed shutter ที่สวยที่สุดในการถ่ายวิดีโอ ถ้าเราใช้ความเร็วชัตเตอร์สูงเกินไป ปัญหาที่เจอก็คือเวลาที่เรามีการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยภาพมันจะดูกระตุก นะฮะภาพมันจะ
อ๋อดูแบบไม่ smooth ไม่ต่อเนื่องอืม
ใช่อย่างเวลาลูกปลาสะบัดผมแบบเนี้ยนะครับเขาก็จะมาแบบว่าตึ๊บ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 ภาพมันจะดูแข็ง
อืม
ในขณะที่ว่าถ้าเราใช้ความเร็วชัตเตอร์ต่ำเกินไป เวลาที่เราถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ย สิ่งที่เราเจอก็คือภาพมันจะดูย้วยๆมันจะมีเป็นเงาเหมือนกับหนังจีนสมัยก่อนเวลาเขากระโดดแล้วมันก็จะมีแบบเป็นเงาเวิร์บมาอะไรประมาณนั้น
อืม คิดออก
ต่อมาเรื่องของรูรับแสง โดยปกติเนี่ยรูรับแสงเราจะเปิด ตามความต้องการคืออย่างถ้าเราต้องการภาพหน้าชัดหลังเบลอ มี bokeh สวยๆนะฮะเราก็จะใช้รูรับแสงกว้างขึ้นมาหน่อยสำหรับการตั้งค่า ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นค่าแสงเรื่องของค่าแสงเนี่ยพี่ใหญ่แนะนำว่าเราตั้งค่า ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ เนี่ยจะเป็นการคุมความสว่างของภาพแหละเพราะเราตั้ง
อืม
manual ไอสิ่งที่เราตั้งได้ สาม อันก็คือค่า Speed Shutter เราตั้งตาม frame rate ค่ารูแสงตั้งตามความต้องการของเราว่าเราอยากได้หน้าชัดหลังเบลอหรือว่าเราอยากจะเก็บ background มาด้วย ค่า ไอ เอส โอ เนี่ยก็จะเป็นการคุมความสว่างของวิดีโอว่าอยากได้มืดหรือสว่างมากน้อยแค่ไหน นะฮะ
อืม
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการโฟกัส น้องลูกปลาเคยเจอไหมประเภทแบบนั่งถ่ายวิดีโออยู่เสร็จแล้วโฟกัสไปทะลุอยู่ข้างหลัง ข้างหลังชัด
เป็นบ่อยมากที่เคยถามพี่ใหญ่จำได้ไหมคะทำไมมันถึงแบบหลุดไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยมีพลังงานหรือเปล่า
แล้ว ใช่ นะฮะ มีพลังงานหรือเปล่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง วิธีตั้งพี่ใหญ่แนะนำว่าตั้งเป็น face detection
อืมก็คือแค่โฟกัสที่แค่หน้าเราเลยอ๋อ
ใช่ให้โฟกัสที่หน้าเรานะครับ เปิดโหมด face detection เนี่ยกล้องก็จะตามหน้าเราอยู่ตลอดเวลา
เหมือนแบบไปไหนก็จะตามเราอย่างงี้
ใช่เราจะย้ายไปทางไหนเนี่ยโฟกัสเขาก็จะตามให้ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้สะดวกมากขึ้น กับอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ใช้กล้อง Sony เราสามารถจะ regis หน้าเราเข้าไปได้
หืมยังไงคะ
คือเมมหน้าเราเข้าไป
อ๋อคือจำหน้าเรางี้
นะครับ ใช่ ตัวกล้องเนี่ยจะจำหน้าเรานะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เขาสามารถจะจัด priority ได้ด้วยนะ
อืม
ก็เราสามารถตั้งได้อย่างเช่นเวลาเราไปถ่ายภาพอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค เราจะให้คุณแม่เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เราก็ตั้ง priority ไว้ที่เบอร์หนึ่งคุณพ่อเป็นเบอร์สองเราเป็นเบอร์สามเวลาที่เขาโฟกัสเนี่ยเขาจะเน้น priority ด้วยเขาจะจับตามเบอร์ที่เราเรียงเอาไว้เลย
อ๋อ
เราไปถ่ายกับเพื่อนอย่างเงี้ยยังไงซะตัวกล้องเนี่ยจะ priority เราเป็นคนแรก
เราก็จะดูเด่นกว่าเพื่อน
ให้เขา ถูกต้องนะฮะกล้องใครคนนั้นรอดใช่นะครับ
ก็ใครคนนั้นรอด
เพื่อนก็จะดูเป็น background เพราะว่ากล้องก็จะมา priority โฟกัสที่หน้าเราเป็นหน้าหลักนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของ
อืม
face recognize นะฮะต่อมาเป็นเรื่องของความละเอียดของวิดีโอ ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะตั้งที่ โฟร์ เค นะฮะณวันนี้กล้องหลายๆตัวถ่าย โฟร์เคได้แล้ว
เป็น โฟร์เค แล้ว
ใช่เราก็ต้องเป็น โฟร์ เค หรือถ้าเราไม่ต้องการความละเอียดสูงมาก เอาไปแค่ลงเฟซลง ไอ จี ทำ YouTube Full High Def ก็โอเค แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของคุณภาพของไฟล์ด้วยหรือเปล่านะครับ ซึ่งโดยปกติพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าตั้งให้มันเป็นตัว เอ็กซ์ เอ วี ซี เอส ก็จะได้คุณภาพของไฟล์วิดีโอที่ดีที่สุดดีกับพวกไฟล์วิดีโอของ format กล้องทั่วๆไปนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ frame rate เมื่อกี้พี่ใหญ่เกริ่นเรื่องของ frame rate เอาไว้ ซึ่งปกติเราก็จะใช้เป็น ห้าสิบ frame per sec หรือว่า หกสิบ frame per sec ยิ่ง frame rate สูงเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไฟล์วิดีโอพวกนี้ไปดึง slow motion ได้
อ๋อไปตัดได้นู่นนี่
ใช่นะฮะเผื่อน้องลูกปลาจะแบบเดิน slow slow สวยๆเข้ามา
แบบ ขอสะบัดผมแบบ
ใช่นะฮะถ้าเราอยากทำ slow เราก็อาจจะตั้งค่า frame rate ของตัวกล้องให้มันสูงขึ้น แต่ถ้าบอกว่าถ่ายทั่วๆไปนะวันนี้ส่วนใหญ่เรานิยมกันก็คือเป็น
อืม
ห้าสิบ frame per sec หรือไม่ก็ หกสิบ frame per sec ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งค่าตัวกล้องของเราเนี่ยเป็นระบบ PAL หรือ เอ็น ที เอส ซี นะฮะเมืองไทยเนี่ยระบบทีวีของเราจะใช้เป็นระบบ PAL หรือเวลาที่เราถ่ายนะครับ เราจะเจอปัญหาอีกอันหนึ่งเรื่องของเรื่องเสียง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
บางทีก็เบาเดี๋ยวก็มีเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะฮะส่วนใหญ่เองเนี่ยเราก็จะใช้พวกไมค์ที่เป็นไมค์หัวกล้องก็คือไมค์ที่ติดกับตัวกล้องมาเลยโซนี่เนี่ยไมค์หัวกล้องหรือว่าไมค์ของตัวกล้องเองเนี่ยก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่ง ถ้าอยู่ในห้องเงียบๆแบบเนี้ยอยู่ในคาเฟ่เนี่ยใช้งานได้สบายๆแล้วเราเดินคุยข้างนอกก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าต้องการคุณภาพเสียงดีขึ้นโอเคเราอาจจะต่อไมค์นอกเข้ามานะฮะแล้วก็พี่อยากแนะนำว่าให้เปิดตัว audio level ตัวกล้องเนี่ยมันสามารถจะเปิด audio level ได้
อืม เพื่ออะไรอะคะอันนี้
คือเวลาที่เราเปิด audio level เนี่ยถ้าเสียงเข้าไมค์ตัวกล้องเนี่ยมันจะมีสัญญาณเป็นบาร์ขึ้นมา
อ๋อว่าแบบเสียงเข้านะอะไรอย่างงี้
วิ่งวิ่งให้ดูใช่ว่าตอนนี้เสียงเข้านะนะครับเราก็จะได้รู้ว่าเสียงเราหายไปหรือว่าเสียงมีปัญหาไหม
อ๋อ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าของวิดีโอ นะครับ
ง่ายนะคะไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช่นะฮะก็จริงๆเราจะตั้งอยู่ สองสาม จุดเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่จะให้คุณภาพของวิดีโอที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็เห็นน้องลูกปลาถามเรื่องของการ
ใช่
ทำไลฟ์
หลายคนถามหนูมาตั้งแต่ไปไลฟ์กับพี่ใหญ่ว่าแบบอ้าวใช้กล้องไลฟ์ยังไงแล้วแบบเสียงยังไงทำไมมันดูชัดแล้วเสียงมันดีจังใช้อะไรเพิ่มเติม
อือหือ ครับ อ่าฮะ นะ คือปกติเนี่ยพี่ใหญ่แนะนำอย่างนี้เวลาที่เราจะต่อกล้องทำไลฟ์นะครับบางคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยซื้อกล้องมาแล้วต่อกับมือถือ
เหมือนเป็นบลูทูธหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออผ่านบลูทูธหรือ Wi-Fi แล้วมันจะทำไลฟ์เลยได้ไหมนะฮะปกติเนี่ยเวลาที่เราจะทำไลฟ์นะครับมันจะต้องมีตัวกล้อง แล้วก็มีกล่องแปลงสัญญาณอีกหนึ่งอันแปลงสัญญาณจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ไป ยู เอส บี
อืม
นะครับแล้วก็
อุปกรณ์เสริมใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เป็นอุปกรณ์เสริมนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้ทำหน้าที่แปลงสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ จากตัวกล้องเนี่ยเข้าไปที่ตัวกล่องนะฮะแปลงเป็น ยู เอส บี ออกมาเพื่อที่จะต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะทำให้สัญญาณภาพเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้เราก็ใช้โปรแกรมทำไลฟ์ซึ่งทั่วๆไปถ้าบอกว่าอยากได้โปรแกรมทำไลฟ์คุณภาพดีนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญฟรีพี่ใหญ่แนะนำเป็นตัวโปรแกรมของ โอ บี เอส นะครับชื่อ โอ บีเอส
อืม
ดาวน์โหลดได้ฟรีใช้งานไม่ยากนะฮะลูกเล่นค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียวครับ
แล้วเรื่องเสียงอะคะ
เรื่องของเสียงเองเนี่ยเราสามารถจะใช้เสียงของตัวกล้องนะฮะใช้เสียงของตัวกล้องเนี่ยเข้าไปคือตัวเสียงเนี่ยจะไปพร้อมกับตัว
อืม
เอช ดี เอ็ม ไอ
อืม
ไปพร้อมกับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เลยหรือเราจะใช้ไมค์แยก
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันนะครับไมค์แยกจะเสียบที่ตัวกล้องหรือว่าจะเสียบที่ตัวเครื่องคอมก็ได้อีกเรื่องก็คือว่าเวลาที่เราต่อกล้องเข้ากับเครื่องคอมเพื่อที่จะทำไลฟ์เนี่ยนะครับน้องลูกปลาจะต้องตั้งค่าตัวกล้องให้เขาเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็คือการที่ตัวกล้องเวลาที่ส่งสัญญาณภาพไปผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเขาจะไม่มี information นะฮะเขาจะไม่มี information อะไรเลยก็จะมีแต่เป็นภาพเปล่าๆใช่ภาพล้นๆไปเลยเพราะว่าถ้าเราเปิด
อ๋อแบบ เป็นล้นๆไปเลย
ตัวกล้องให้มันโชว์ info ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเวลาที่คนดูไลฟ์
จะดูรกๆใช่ไหมคะ
ใช่คือเขาก็จะเห็นหมดเลยว่าเราตั้งค่าตัวกล้องอะไรเอาไว้บ้างตั้งไว้ balance เท่าไหร่ speed shutter เท่าไหร่เพราะว่า
อ๋อ จะดูรกๆเนาะเป็น info เยอะไปหน่อยอืม
มันจะดูรกๆใช่ info เยอะไปเราคงไม่อยากบอกเขาว่าเราตั้งค่าตัวกล้องอะไรไว้บ้างนะฮะอย่าลืมเปิดตัว Clean เอช ดี เอ็ม ไอ กันด้วยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราไลฟ์ยาวๆโดยปกติเนี่ยแบตเตอรี่ของตัวกล้องเนี่ยมันจะไลฟ์ได้สักประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆแต่บางทีเองเนี่ยเกิดเราอยากจะไลฟ์ยาวๆมากกว่านั้นนะครับก็แนะนำว่าเราต่อสาย power หรือว่าต่อไฟข้างนอกเข้าไปกล้องของ Sony โดยปกติเนี่ยเขาสามารถเสียบ
อืม
ยู เอส บี จาก power bank ก็ได้หรือว่าจะเป็นพวก ยู เอส บี adapter ที่เอาไว้ชาร์จมือถือเนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายไฟให้กับตัวกล้องทำให้เราไลฟ์ยาวๆได้โดยที่ไม่ได้เอ้ย
ดับนะอะไร
ดับนะหรือว่าเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> นะฮะเราสามารถที่จะไลฟ์ยาวๆได้เลยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าตัวกล้องสำหรับงานวิดีโอแบบง่ายๆนะฮะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ความรู้เยอะมากเลยค่ะคือหนูว่าใครก็ทำได้คือตอนแรกหนูคิดว่าการทำวิดีโอหรืออะไรเงี้ยมันยากแต่พอฟังก็มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ
อืม ครับผม อืมนะฮะคือเดี๋ยวนี้เองเนี่ยตัวกล้องก็ช่วยเราเยอะ
ใช่กล้องมันก็ฉลาดอยู่แล้วจริง
นะครับ ใช่นะฮะซึ่งพี่อยากแนะนำว่าสำหรับใครที่จะเริ่มทำวิดีโอนะครับหรือว่าอยากจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันดูดีขึ้นคอนเทนต์เป็นเรื่องสำคัญนะฮะดูคอนเทนต์ก่อนเลยว่าเนื้อหาของเราเนี่ยเราอยากจะสื่ออะไร การทำ storyboard นะฮะ storyboard เองเนี่ยก็จะช่วยให้เราไม่หลุดคอนเซปต์คือถ้าเรามี storyboard ก็จะช่วยให้งานของเราได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วเราจะ process ตาม storyboard เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ พอกลับมาบ้านเราก็จะมี footage ครบตามที่เราต้องการนะฮะเรื่องของการตั้งค่าตัวกล้องก็ไม่ได้ยากก็ตามที่แนะนำไปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมแล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้ากับพี่ใหญ่แล้วก็น้องลูกปลาอาจจะมาไหม
ๆต้องมาแล้วค่ะ
ต้องมา <laughs> ครับผม
ค่ะขอร้อง
ขอลอง โอเค วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย